เริ่มต้นตั้งแต่อันที่หนึ่งก็คือ รูปังอัตโตสมนุปัสสตินะเห็นซึ่งรูปโดยความเป็นตนนะอย่างนี้นะครับ ตัวเห็นเนี่ยตัวที่เห็นแบบนี้ตัวเห็นผิดตัวนี้ก็ไม่ใช่คนผู้หญิงผู้ชายดอก เป็นทิฏฐิเจตสิกเกิดขึ้นเป็นทิฏฐินั่นแหละเกิดตัวทิฏฐินี้เป็นสังขาร สังขารเกิดเนี่ยมันก็เกิดจากเงื่อนไขเกิดจากปัจจัยเกิดจากตัณหา ตัณหาก็เกิดจากเวทนาเวทนาก็เกิดจากอวิชชาสัมผัส ทั้งห้าสภาวะนี้ล้วนไม่เที่ยงเป็นของเกิดดับ เป็นของที่ ถูกปัจจัยบีบบังคับให้เกิดจะไม่เกิดก็ไม่ได้อย่างปุถุชนนี่จะไม่เห็นผิดก็ไม่ได้มันถูกบีบให้ต้องเห็นผิดนะอย่างนี้ ถ้าไม่อยากจะ มีทิฏฐิเกิดจะต้องไม่มีเหตุก็คือต้องไม่มีตัณหานะอย่างนี้ทำนองนี้ทำนองนี้คนจะไม่มีตัณหาก็คือพระอรหันต์ถ้าเป็นพระอรหันต์ยังไงทิฏฐิก็ไม่เกิดประมาณนั้นนะ อันนี้ก็เรียกว่าแสดงล็อกไว้ตายตัวอยู่แล้วตามนี้นะครับอันนี้สักกายทิฏฐิข้อที่หนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็น ทิฏฐิคือสังขารนะ ตัณหา เวทนา ผัสสะแล้วก็อวิชชาก็ล้วนไม่เที่ยงถูกเงื่อนไขปัจจัยปรุงแต่ง แล้วก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาตามกระบวนการ แห่งเหตุปัจจัยนะเมื่อรู้เมื่อเห็นดังนี้ อาสวะทั้งหลายก็จะสิ้นไปตามลำดับนะครับ สักกายทิฏฐิที่สองก็ รูปวันตังอัตนังสมนุปัสสติเห็นซึ่งตนว่ามีรูปนะครับก็แบบเดียวกันตัวที่สาม อัตตนิรูปังสมนุปัสสติ เห็นซึ่งรูปอยู่ในตน นะครับตัวที่สี่ รูปัสมิงอัตนังสมนุปัสสติ เห็นซึ่งตนอยู่ในรูปเห็นว่าตัวเองนะอยู่ในรูปตัวเราอยู่ในรูปตัวเขาตัวสัตว์ตัวบุคคล คำว่าอัตตานี้ก็คือตัวเราตัวคนตัวผู้หญิงผู้ชาย ตัวผู้หญิงอยู่ในรูปตัวคนอยู่ในรูปตัวเราตัวอัตตาอยู่ในรูปพวกนี้นะครับความเห็นนี้ก็คือทิฏฐินั่นเองทิฏฐินี้ก็คือสังขาร สังขารนี้ก็เกิด จากตัณหาเกิดแบบประกอบรวมกันก็ได้เกิดเพราะตัณหายังมีอยู่ทิฏฐิก็ยังเกิดได้อย่างนี้ก็ได้นะครับ ตัณหาก็เกิดจากเวทนา เวทนาก็เกิดจากอวิชชาสัมผัสนะครับทั้งห้าสภาวะนี้ล้วนไม่เที่ยง ถูกปัจจัยปรุงแต่งเป็นสิ่งที่เกิดจาก กระบวนการแห่งเหตุปัจจัยนะครับอันนี้ก็ สักกายทิฏฐิที่สี่ขึ้นไปแล้วนะครับ ต่อไปก็พูดรวมๆในด้าน รูปก็มีสี่เวทนาสี่สัญญาก็มีสี่ สังขารทั้งหลายก็มีสี่จนถึงวิญญาณก็มีสี่ ก็เลยรวมเป็น สักกายทิฏฐิยี่สิบนะครับนี่ก็เป็นการเห็นที่จะทำให้ สิ้นอาสวะรวมเป็น ยี่สิบวิธีขึ้นไปแล้วเห็นอันใดก็ได้ในแง่มุมนี้นะครับ